สวัสดีจ้า สวัสดี ทุกๆคนนะคะ วันนี้จีมาทำงานวันจันทร์นะคะ จีมาทำงานวันจันทร์จีได้ข่าว จีมีข่าวจะแจ้ง ที่จีทำงานนี้ จีทราบข่าวมาว่า ที่สกอตแลนด์โควิดระบาดมาก รู้สึกว่าจีจะทำวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้ วันสุดท้าย พรุ่งนี้ก็คือวันสุดท้าย ที่จะทำงานที่สกอตแลนด์ เพราะว่าตอนนี้ที่สกอตแลนด์เขาล็อกดาวน์เมื่อวัน เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนาะ อืม แล้วทีนี้ อ่า รัฐ เอ เขาเรียกอะไรนะ ไอเขาเรียกอะไรนะ ไอ เขาให้ปิด เขาให้ปิดประเทศ เขาให้ล็อกดาวน์ แล้วตอนนี้จีก็เลยคิดว่า อ้าว ล็อกดาวน์กลับอีกมา กลับคืนมาล็อกดาวน์อีกแล้ว แล้วทีนี้จีจะได้ทำงานเมื่อไหร่ อย่าว่าแต่ที่เมืองไทยเลย ตอนนี้ที่สกอตแลนด์ก็ลำบากมาก ทำงานก็จะไม่ได้ทำแล้ว จะหาเงินที่ไหนส่งไปให้ครอบครัวให้พ่อแม่พี่น้องที่อยู่เมืองไทยใช้ โควิดระบาดแล้วค่ะ แถว แถวโซนอังกฤษลอนดอน แดงเถือบเลยค่ะตอนนี้ โควิดเต็มเลยค่ะ แล้วก็ ตอนนี้สกอตแลนด์ก็ล็อกดาวน์แล้วด้วย เอ่อ ถ้า ถ้าไม่ล็อกดาวน์ จีกลับมาทำงานวันที่หก มกราวันที่หกนะคะ แต่ตอนนี้ถ้าล็อกดาวน์แล้ว แต่ตอนนี้ถ้าล็อกดาวน์แล้ว แล้วจีจะกลับมาทำงานตอนไหน จะมีเงินให้พ่อแม่ใช้ไหม ตอนนี้รอดูกันค่ะ รู้สึกว่าเมืองนอก โรคโควิดระบาดมากค่ะ จีก็ไม่มีอะไรอัปเดตเนาะ จีก็มาอัปเดตเรื่อง เอ่อ โรคโควิดระบาดเนาะ เพราะว่าจีจะทำงานไม่ได้แล้ว เพิ่งจะได้มาทำงานได้ไม่กี่เดือนเอง เพิ่งจะทำงานได้ หกเจ็ดเดือนเองค่ะ จีรู้สึกว่าจีจะได้ล็อกดาวน์อีกแล้ว อืม จะได้ล็อกดาวน์อีกแล้ว เพิ่งกลับมาทำงานได้แค่หกเจ็ดเดือนเองนะคะ หกเดือน อืม กลับมาทำงานได้หกเดือนแล้วค่ะ แล้วนี่ก็ทำงานอีกพรุ่งนี้วันหนึ่งก็จะหยุด หยุดคริสต์มาสปีใหม่เนาะ แต่ได้ข่าวว่าเขาจะปิดยาว ไม่รู้จะยาวกี่เดือน สองสามเดือนอีกมั้ง ยังไม่รู้เนาะ